ส่งผมใหม่พี่น้องมันอีกอะอีกแล้ว
<laughs> มื้อนี้ตัดกลางเว้นบ่
กลางเว้น
สบายดีพี่น้อง
เมื่อคืนนี่บ่เห็นหุ่งเมื่อคืน
เก่า
เพิ่นบ่ได้ใส่แว่นตาขยายได้หวยตา
พาลง พาลงมาเบิ่งในตลาด
<laughs> เส้นผมมันน้อยๆ
มื้อนี้ตัดกลางเว้น ไอ้ตุ้งก็สิตัด
อืมก็คือเก่า
บ่บ่คงตัดดอก ยันไฟบ่พอจังนั้นสิได้ครึ่งหนึ่ง
ตัดให้โลกจำ ตัดกลางคืน
จังนั้นได้ทรงผมครึ่งเดียวสิถามหาช่าง
เขาอันน่ะบ่ ฝนตกห้ามข่าวไว้ตุ้ง
ก็บ่ห้ำบันได
อืม
<laughs>
ปีแล้วพอดี
เออ
อันรถเขาเจ้าขึ้นไปมื้อเช้านี่ปั่นของเจ้านะ
ปั่น ปั่นห้อง ดวงแน่ก็แล้วก็ปั่นห้อง นี่ก็ได้สี่สอบ
อืม
เบิดแล้วเขาปั่นบาดนี้ หาก็ได้เขายันสิบสี่สอบเบิดถก
มีแต่สิตี
<laughs> มีแต่สิตีเอาวัน
อืม
เขาสองรถได้เขาเศร้าสอบบางที่เขามันนะเขา
อ่า ฝนตกก็เลย
หยุด
หยุดมัน
หาตัดผมดินบ่มา
มือนี้ว่าแห้งสิแห้งกว่านี้ไหมอื่น ตามข่าวแล้ววะ
ตายได้เขาถูกเกี่ยวไว้
จักให้
โอ้ย เกือบครึ่งทง
คันมันหนาวนี่มันก็แห้งไวนะเดี๋ยวมันเย็นดิ
หนาวกับเย็นบ่แม่นเนาะเดียวกันบ่
เออ คันคัน
<laughs>
เย็น
ฝนตกหั้นเด้ซะ
มันตกมากกับหนาว
มันลมบ่พัดคันลมพัดยังพอว่าเนาะ
เอาก็ขายได้
ตัดผมอยู่หน้า
อาจจะเมียลง <laughs>
ลงว่าโลใครอยู่กับลงสื่อนี่วะเนาะ
ทีมงานเผาถ่านว่าซะ
อืม
ฝนอันน่ะ ฝนตกเลยหยุด
บ่แม่นหยุดเผาถ่านนะหยุดเกี่ยวข้าว
เตาเตาเขาแห้งบ่ปะ
<laughs> หยุดเกี่ยวข้าว
บ่เล็ก เตาเขาแห้งคักแล้ว
ถ่านเตานะมันถ่านน้ำยังท่วมเตา
<laughs>
อืม
น้ำยังถ่วมเตาอยู่เป็ดๆวะ
ได้ไปตลาดจะกินมากระเทอะหมูกระทะ แค่ว่าเขาเนี่ยนี่ นี่มันได้เหมาะๆอยู่นั่น อยู่หน้าอยู่หน้าพร้อมกันเบิดทุกคนกิน
มื้อแลงนี่ไอ้ตุ้งไปนอนพุ่นอีกแล้วเนาะ
บ่ได้ ลุงสูงเมื่อกับว่าได้มาอยู่บ่กิน
แม่นบ่อ้าย
เมื่อนอนอยู่นั่นน้องคือ ไปเผา ผู้ใหญ่ก่อน อาการเริ่มสาหัสเลยเด่น <laughs> หนักลงกูมือกูมือ เนี่ย
มามาตัดน้ำได้เด้อพี่น้องอยู่พี่
ถึงมาไฟมาพร้อมเนี่ยบ่ <laughs> กันออกมาตันเลยถือมาไฟมาพร้อม
แข่งกับประสบการณ์หลายเลยได้
อืมตอนนี้ก็สร้าง
หากะ
<laughs>
หากะตัดสองหัวบ่
ประสบการณ์หลายบ่
เออ
ตอนนี้มันคือโปรโมชั่นน่ะคืออันนั้นแต่ว่าตัดพม่าก็ตัด แต่ว่าต่อไปบ่แน่อาจจะมีค่าใช้จ่ายครับ คือตัดให้ทีมงานเราเอง
ลายเนี่ยคือผัวกัดคือสร้างมันบ่
แนวมันดอกอันนั้นนะ
ทีม ทีมงานกันเอง
ก็จะว่าส่งหยังก็จะว่าส่งเงินผู้ชายจิกแม่จักอันจิกแม่จักสั่งหรือว่าจิกมักก็จะว่าตะกี้ตัดบ่ได้เอาแบบใด ส่งผู้ชายจิกแม่ <laughs> ว่าซั่น จักจิกหยังว่าซั่นจิกเป็นตาสั่งบ่หรือว่าแนวใดเขาก็
สั่งรุ่นใหม่
อืม
ตัดผมอยู่กับสายฝน <laughs>
แซงแซง เขาเอิ้นว่าแซง
ฝนก็ตกอีกเนาะ
บัดคอยบัดแห้งเนาะฝนนี่ก็ได้ ตื่นลงมาแห้งจนน้ำท่วมทุ่งหน้าอยู่เว้นนั่นนะ
<laughs>
แล้วต่อวันที่
ใครเฮาแล้วเหรอเด้ เฮาปั่นละหน้าบ้านก็ คนแล้วว่านี่ก็ปั่นมื้อเช้า
ไปเป็นหลาย เราเลย
<laughs> บ่ได้ซ้ำปีกาย
ตายเดี๋ยวเด็ดตาย
บ่ได้ซ้ำปีกายซ้ำหญ้าหลาย แต่พ้น
ยาม
อันนั้น
เฮ็ดอะไรหาข้าวแดงมาใส่บ่
ตามสภาพเนาะ
พ้นฟ้า
อืม
แล้วก็ พ้นมันปลาตอนเฮาดำน่ะน้อย มันมาห้ำหวังข้าวสุกเนาะ
ยังกี่จะว่ายังได้เกี่ยวเนาะ
เออตอนนั้นน่ะปะดีเนาะ
ตอนหน่อยจะได้ทิมเบิดเลย
กะก็ตายเบิด ดำแล้วก็ตายเบิดเขาก็
พี่นาแก้มือใหม่
แก้อยู่เรื่อยเนาะ พี่ได้ก็แก้มันมัน
<laughs> ว่าสิ เออพี่แล้วเนี่ยว่าสิแก้แก้ปีนี้เพิ่นยังคือเก่าอยู่
เออ เออ <laughs>
มันมันแดงมันได้ละกายตายแล้วนะ
เขาเป็นพ้นดีก็สิงามอยู่ห่าเนาะ
งามแล้วเขาปีนี้คนดี
หญ้ามันสิบ่ขึ้น มันมาดีอันตอน ข้าวสุกนี่แหล้วข้าวสีดำอีกเนาะ เขาเขาดำมาเด้พี่น้องบ่แม่นสิดำนา
แต่ยังใครกว่าน้ำท่วมตายเบิดอยู่เนาะ
แม่น
ได้เกี่ยวอยู่เด้ พวกเขาเจ้าน้ำท่วมตายเบิดนั่นที่เป็นตาเสียดาย
แถวเซโปนแถวน่ะแฮง
ท่วมท่วมตอนข้าวสุกเนาะ
ท่วมท่วมท่วมต้นข้าวสุก
แถวเซโปนแถวน่ะแฮงเค็กแล้วบ่ได้เกี่ยว
ใส่แต่น้ำมันบ่ หมดแล้วมีแต่น้ำมันในหัว <laughs> บ่ต้องบ่ต้องใส่เกียวใส่หยังอีก
โทษ
เม็ดแชมพูเป็นกล่องเลยบ่
ง่ายคือด้วย เออ
ตัดทีเดียวเบิดกล่อง
ตัดไปตัดมาผมหมดก่อนนู่นก่อนแล้วส่งเวทแล้วเนาะ
<laughs> ผมบ่หลายบ่ตีว่าผมบ่หลายมันหลายเติบ
เจ้าว่าลายเฮ้ย หมดก่อน
อืม มันมีของเสียเลยบ่ไม่ได้
บ่เล็กบ่ตัดอีกบ่
บ่บ่เล็กเพิ่นบ่บ่คันตัดด้านคนดอนลงเพิ่นว่า
อืม
<laughs> กลับดอนบ่ได้คันตัดผมเนาะจ้ะ
เป็นวัยรุ่นต้องเอาออกข้างนึงจังว่า
เพิ่นบ่กล้าตัดได้เบาเล็กเพิ่นย้านนั่นคนดอนลงน่ะ สิงแม่น้ำโขง น้ำคลองย่านเนาะย่านน้ำคลองบ่ไปตึกแหพุ่น
<laughs>
<laughs>
คิดยากนะเหมือนนะกลางคืนนะ
คนคลองบัดย่านน้ำอุ๊ยตัวนี้เลย
คิดยากเลยยาก
คือ คือย่านแขบ่
ให้เจ้าผู้คนโค้งหมุดเฮจนจะตาย
ได้ปลาเพียมากินมาบ่ฮ้องกันจักดิ
เอาที่เราลูกลงอย่างมือนั้นเจ้าไปแล้วลง
ก้อยว่าซั่น แต่มีเวลาสิลงไปนำอยู่ เกือบสองร้อยกว่ากระสอบพู้นนะ
อ๋อ
อืม
หน้าผู้เฒ่านะ แล้วเบิดบ่ของเขาเจ้า
แล้วเบิดเลย ขึ้นเหล้าเรียบร้อยเหลืออันเหล้าเอาไปไว้อยู่เรือนป้า
อืม อืม หน้าลายบ่
บ้านมันคือ
หน้าก็บ่หลาย
เขางาม
แต่ว่ามันมันเป็นเรือนเขาบ่ได้แถวน่ะ
เออ
เดี๋ยวมื้อน่ะกัดหูเบาเล็กจนเลือดยิบ
ปั๊บโลด
มันเป็นกาไม้ไม้สร้างไว้บ่สร้างกันสร้างนี่ต้องมีห้อยบ่หรอ
เออ
ปั๊บอื้อหือ
เออเพิ่นมือเพิ่นมากองเดินไปตัดผมบ่
เอาเมื่อดอน เมื่อตัดผมเมื่อตัดเลยกระเทินที่เมื่อบ้านเลย
อืม เออ
บ่มีคนตัดนำบ่
ตัดให้เด็กน้อยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวตัดให้ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าก็ตัดคือกัน
เรากระตา
<laughs>
นอน
ตัดต้องระวังขนาดนี้ตัดผมผู้เฒ่า
เออ
ผมเราหลายโอ้
ไอ้ ข้างเดียว
อืม
ตันแล้วข้างเดียว
ผมเรา นั่น <laughs> มีแต่นี่เลย ต้องคอยตัด
บ่เหลื่อมตาบ่ถูกบัดนี้ แต่เห็นมันขึ้นช่องดวงมื้อหนึ่ง
ลานเจ้าลานนาย
ลานเจ้าลานนาย
ต้องหาเอาช่วงอย่างในจังหน่อยเนาะ
ร้านก็มีหลายร้านเด้เนาะร้านขอทานก็มีเด้ มีแต่ว่านายแต่หัวหน้าธนาคารเบิดลงมานั่งขอทาน ห่วยคนหัวล้านเขาคือขอทานเนาะ เว้าอายกันแล้วบาดนี้ มีแต่ว่าคนรวยเด้คนหัวล้าน
ที่ได้แต่บ่มีมีโกนเนาะ
มีเพิ่งเสีย
มีบ่
อ่า
ขากแล้วซะ
มีโกดำมันได้
ผ่านไปอยู่หลี
ดาบแบบไหน
ดำแบบดึงอันนี้มันเป็นดำแบบปัตตา
โกนหนวด
อืม ถ้าก็ซื้อมาบ่
ดาบแบบจับแบบยาวๆอะไร
อ่า
คนคิวบ่แท้บ่คนคิว
อืม แบบโกนหนวดใส่อันนั้นเด้ใส่ใบนะ
แต่ไปดึงเอาอันนี้
อ่าบ่แม่น
บ่แม่น
เพลงบ่ได้เนาะ
แบบลุงดวงว่าเอา
บ่แม่นแบบมันเป็นใบคือมีคือผ้า
อืม
เอาเอาแบบวัยรุ่นนะรุ่นนะ
ก็โนนเขาคักจะดอกกลัวกลัวกลัว
พี่กลมๆลงจังหน่อย เออยังเข่ง ปาด
ถ้าก็ซื้อใบมามันอีกกล่องหนึง
เอาแต่ใบก็ได้บ่มีดาบ
บ่บ่แต่งว่าทางอันนั้น
ฉี่เขี้ยว
แต่งไว้แบกแฮน
มันเทิงเดี๋ยวเอาลงอยู่
ฮะ
มันเทิงซอยลงบ่
เออในเราซ้ำเก่า
ฮะ
พอดีแต่ผมมัน มาช่วยกัน
ใครต้องการตัดมาเด้อพี่น้อง
ซอยเนาะ
ผู้หญิงก็ตัดได้ผู้ชายก็ตัดดี
มาบิดโกนมาก่อน
มันมีก้นก็พี่น้องไม่บาท ทางตัดผมเอาเอง
น้าป่องอยู่โคราชเราใส่มือเราจับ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 ไว้ประมาณเท่าไหร่
อืม มีตา
ว่ากันแล้วจับดูแต่ก็ตัดกัน เราที่ไกล
เราใส่กับวีเด้ เอา พูดมาเท เขาเดี๋ยวเนาะมีแต่เนาะ
เสียงแก๊ดๆบ่
ที่ตัวปาดผมปาดนังเว้น ไหนอีก มึงไหลปัน
เอ้าเพิ่นมากับไผเนาะ
ตัดคุณให้มึงอยู่ดอก
เออ เพิ่นมากับไผเนาะ
มีคนหลงมาก
สงสัยมีคนออกมา
ขอโทษนะครับพี่คนบอลนี่นะ มายุกนี่ มันจะเบิดก่อนส่งผมมาแล้ว ชอบมาจ้ะ
เพิ่น เพิ่นคือบ่ห่าวเนาะมามาย่างมาเซย
มาตัวหนึ่งบ่ค่อยเห่าปานใดดอก งานทิพย์น่ะเห่าเก่ง
บ่มีหมู่เฮ้ย
อือ ซั่นก็ตัวเองมาฮอดตามหลังตัวเองเลยบ่ห่าว มาเพิ่นเห็นคนอยู่ก่อนเด้ ลูกเพิ่นน่ะก็ลักกี้น่ะก็โอ้เสียง เห่าจนแบบคือคือว่าเพิ่นเห่าเบิดก้องคอเพิ่นล่ะ แท้ก็ตัวน้อยๆ ตอนนี้กำลังแปลงทรง
ว่าแล้วอะไรอ่ะ มันมีน้ำมันน่ะที่เหลือแม่กระโดนใหญ่ก่อนนะไว้
มีโกนก็บ่มีดาบ <laughs>
ไปพวกลง
เที่ยวกันน่ะเนาะ
แต่งทรง มันกำลังแต่งทรงแย่ หลวงพ่ออยู่วัดนี่ก็บวชหลายเถื่อเป็นบ้านแข็ง
มาได้จักมื้อละ ยะพ่อ
จะเจ็ดมื้อแล้ววะ มื้อได้หนอมานั่น
มันคอ
มื้อวันข้านบ่
มันร้อนคาดเลยเนาะ มันยังเหมือนมันผุดมันคาด
ทีมงานสร้างสร้างลุงเต่า <laughs>
<laughs> ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ขอขอบคุณหลายๆเด้อทุกคอมเมนต์อยู่ดีมีแฮงพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
คันสิติงแล้วเขาย้านมีดบาด
จริงแล้วปัญญามีเรื่อง
<laughs> ก็เลยอยู่แบบนิ่งๆเมื่อเว้าแบบนิ่งๆ
เลยอยู่แบบนิ่งๆ